เคยสงสัยกันไหมครับว่าทองคำสวยๆที่เราเห็นกันเนี่ยมันมาจากไหน วันนี้เราจะพาไปดูการเดินทางสุดทึ่งของมันกันครับ จากภูเขาหินธรรมดาธรรมดาจนกลายมาเป็นโลหะที่ล้ำค่า ก่อนอื่นเลยนะครับ อยากจะลองชวนคิดกันเล่นๆก่อน ว่าถ้าเราอยากจะได้ทองคำมาสัก1กิโลเนี่ย คิดว่าต้องขุดหินขึ้นมาเยอะขนาดไหนครับ คำตอบคือ 2,000 ตันครับ ไม่ผิดครับ 2,000 ตัน เป็นตัวเลขที่แบบเยอะมากเลยนะครับ แค่ลองนึกภาพตามก็เหนื่อยแล้วว่าต้องขุดสินแร่เกรดดีที่สุด กองเท่าภูเขา เพื่อให้ได้ทองคำมาแค่กิโลเดียว โอเคครับ งั้นเรามาเริ่มการเดินทางของเรากันเลย จุดเริ่มต้นของเรื่องทั้งหมดเนี่ย มันอยู่ลึกลงไปใต้พื้นโลกเลยครับ ในภูเขาหินก้อนมหึมา คือต้องบอกก่อนว่าทองคำในเหมืองแบบนี้นะครับ เราไม่ได้จะไปเจอเป็นก้อนใหญ่ ๆ แบบในหนังนะ แต่มันเกิดจากกระบวนการทางธรณีวิทยาที่ซับซ้อนมากครับ เป็นอนุภาคเล็กจิ๋วระดับไมโครสโคปเลย ที่ถูกน้ำแร่ร้อนๆ พามันแทรกซึมไปตามรอยแตกของหิน ซ่อนตัวอยู่อย่างแนบเนียนเลยครับ ทีนี้การจะเอามันออกมาเนี่ยมันต้องใช้ความแม่นยำสูงมากครับ ไม่ใช่แค่ระเบิดตูมเดียวแล้วจบนะ ขั้นแรกเลยคือต้องเจาะสำรวจก่อน หาให้เจอว่าไอ้เจ้าสายแร่ทองคำเนี่ยมันอยู่ตรงไหนกันแน่ พอเจอเป้าหมายแล้ว ขั้นต่อไปก็คือ บึ้ม ใช้ระเบิดทลายหินออกมา แล้วสุดท้ายที่สำคัญมากก็คือการคัดแยกครับ อันไหนเป็นหินที่มีแร่เกรดสูง อันไหนเป็นหินเปล่าๆก็ต้องแยกกันให้ชัดเจน แล้วการจะขนย้ายภูเขาหินขนาดนั้น แน่นอนว่าต้องใช้เครื่องจักรที่มันมหาศาลตามไปด้วย อย่างเจ้ารถขุดคันที่เราเห็นอยู่นี่แหละครับ มูลค่าของมันสูงถึงกว่า 135 ล้านบาท โอ้โห แค่ค่าเครื่องจักรก็สุดๆแล้ว แล้วพอลงทุนลงแรงไปขนาดนี้ ผลลัพธ์ที่ได้มันคุ้มกันไหม ลองดูนี่นะครับ สินแร่เกรดดีที่สุดเลยนะ ขนมา1ตันเต็มๆ สุดท้ายแล้วเนี่ย สกัดออกมาได้ทองคำแค่ครึ่งกรัมครับ ใช่ครับ 0.5 กรัมเท่านั้นเอง โห ต้องใช้ความพยายามสูงมากจริง เอาละครับ พอเราได้สินแร่มาแล้วเนี่ย เฟสที่ต้องใช้กำลังใช้เครื่องจักรหนักๆ ก็ถือว่าจบไป จากนี้ไปครับจะเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ล้วนๆ ที่มีความซับซ้อนมากๆเลย ขั้นตอนแรกเลยนะครับ คือต้องปลดปล่อยทองคำออกจากกรงขังของมัน ซึ่งก็คือเนื้อหินนั่นเอง วิธีก็คือบดครับ บดมันเข้าไป เริ่มจากบดหยาบๆ ให้หินมันแตกเป็นก้อนขนาดเท่ากำปั้นก่อน จากนั้นก็ส่งเข้าไปบดละเอียดในโรงโม่ บดไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมันกลายเป็นผงละเอียด ละเอียดเหมือนแป้งเลยครับ แล้วก็ผสมกับน้ำจนกลายเป็นเหมือนน้ำโคลนข้นๆ แล้วน้ำโคลนนี่แหละครับ จะถูกส่งต่อไปยังถังขนาดยักษ์ ใหญ่มากๆ เพื่อเข้าสู่กระบวนการที่เรียกว่าการชะละลาย ซึ่งมันก็คือการเอาไปแช่ในสารเคมีครับ แล้วไม่ใช่แช่แป๊บเดียวนะ แช่นานถึง 30 ชั่วโมงเลยทีเดียว ทีนี้สารเคมีที่ว่าเนี่ยตัวเอกของงานนี้เลยก็คือโซเดียมไซยาไนด์ครับ ฟังชื่อแล้วอาจจะดูน่ากลัวนิดหน่อย แต่หน้าที่ของมันสุดยอดมากครับ มันจะทำตัวเหมือนเป็นแม่เหล็กวิเศษที่เลือกดูดเฉพาะทองคำกับเงินเท่านั้น ดึงมันออกมาจากผงหินให้ละลายลอยอยู่ในน้ำส่วนผงหินอื่นๆก็ไม่สนใจเลย
โอเค ตอนนี้ทองคำมาละลายอยู่ในน้ำปริมาณมหาศาลแล้ว คำถามต่อไปก็คือ แล้วเราจะเอามันออกมาจากน้ำได้ยังไงล่ะทีนี้
คำตอบก็คือเราต้องใช้ตัวช่วยครับ สิ่งนี้เรียกว่าถ่านกัมมันต์หรือ activated carbon ซึ่งถ้าจะให้อธิบายง่ายๆนะครับ มันก็คือฟองน้ำดูดทองดีๆนี่เอง คือมันมีรูพรุนเยอะมากๆ แล้วก็ถูกออกแบบมาโดยเฉพาะเลยครับ ให้ทำหน้าที่ดูดซับเฉพาะทองคำเท่านั้น แล้วที่มันพีคกว่านั้นก็คือ รู้ไหมครับว่าไอ้เจ้าฟองน้ำคาร์บอนสุดไฮเทคเนี่ยมันทำมาจากอะไร เฉลยเลยนะครับ มันทำมาจากกะลามะพร้าวครับ ใช่ครับกะลามะพร้าวบ้านเรานี่แหละ โอ้โห เหลือเชื่อจริง ๆ เอาล่ะ พอถ่านดูดทองจนชุ่มแล้ว ขั้นตอนต่อไปก็คือการรีดทองออกจากถ่านครับ ขั้นแรกเลยเขาจะเอาถ่านไปต้ม เพื่อบังคับให้มันคายทองคำออกมา กลายเป็นของเหลวใสๆเข้มข้นที่เรียกว่าน้ำทอง จากนั้นก็เอาน้ำทองนี่แหละครับ ไปผ่านกระแสไฟฟ้า เพื่อทำให้ทองคำกับเงินที่ละลายอยู่เนี่ยกลับมาจับตัวกันเป็นของแข็งอีกครั้ง เกาะอยู่บนขดลวดสแตนเลส สภาพที่ได้ออกมาจะเหมือนโคลนข้นๆเลยครับ และแล้วเราก็มาถึงขั้นตอนสุดท้าย ซึ่งเป็นขั้นตอนที่น่าตื่นเต้นที่สุดเลยก็ว่าได้ครับ ที่เจ้าโคลนข้นๆก้อนนี้จะถูกเปลี่ยนโฉมด้วยความร้อนระดับสุดยอด แต่ก่อนจะเอาไปหลอม เขาต้องเอาน้ำออกให้หมดก่อนครับ เอาโคลนไปล้าง ไปกรอง แล้วก็อบจนมันแห้งสนิท กลายเป็นก้อนแข็งๆที่เขาเรียกว่าเค้กซึ่งอัดแน่นไปด้วยโลหะมีค่าล้วนๆ จากนั้นครับเค้กโลหะก้อนนี้จะถูกผสมกับสารเคมีตัวหนึ่งที่เรียกว่าฟลักซ์แล้วก็โยนเข้าเตาหลอมเลยครับ ที่อุณหภูมิสูงปรี๊ดถึง 1,350 องศาเซลเซียส ร้อนสุดๆ ไปเลยครับ หน้าที่ของฟลักซ์นี่สำคัญมากนะครับ มันจะช่วยแยกสิ่งเจือปนที่อาจจะยังหลงเหลืออยู่ออกไปให้หมด พวกสิ่งเจือปนเนี่ยจะลอยขึ้นมาเป็นตะกรันอยู่ด้านบนทำให้สุดท้ายแล้วเหลือแต่โลหะบริสุทธิ์หลอมเหลวที่เปล่งประกายสีทองอร่าม พร้อมที่จะเทลงแม่พิมพ์แล้วครับ
พอทิ้งไว้ให้เย็นตัวลง เราก็จะได้ผลิตภัณฑ์สุดท้ายออกมาครับ นั่นก็คือแท่งโดเล่นั่นเอง แต่เดี๋ยวก่อนนะครับ เจ้าแท่งสวยๆนี้มันมีความลับที่คาดไม่ถึงซ่อนอยู่ด้วย
แล้วความลับที่ว่าก็คือ ไอ้แท่งโลหะสีทองอารามที่เราเห็นเนี่ยนะครับ จริงๆ แล้วมีส่วนผสมของเงินอยู่ถึง 90%เลย ส่วนทองคำจริงๆ เนี่ยมีอยู่แค่ 10%เท่านั้นเองครับ โอ้โห หักมุมกันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นโดยเฉลี่ยแล้วแท่งโดเล่หนึ่งแท่งที่หนักสักประมาณ 10-12 กิโลเนี่ยจะมีทองคำแท้ๆซ่อนอยู่ข้างในแค่ประมาณ 1 กิโลกรัมเท่านั้นครับ ที่เหลือส่วนใหญ่เลย คือเงินนั่นเอง เห็นไหมครับว่าแท่งโดเล่นนี่ยังไม่ใช่จุดสิ้นสุดของการเดินทางนะครับ มันเป็นแค่ผลิตภัณฑ์ขั้นกลาง ที่ต้องถูกส่งไปโรงสกัดอีกที เพื่อแยกทองกับเงินออกจากกัน ซึ่งก็นำมาสู่คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้คิดกันครับว่า แล้วกระบวนการสุดท้ายที่จะเปลี่ยนโลหะผสมนี้ ให้กลายเป็นทองคำบริสุทธิ์ 99.99%เนี่ย มันหน้าตาเป็นยังไงกันแน่